พี่ ผมได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงคนหนึ่ง มีเสียงเหมือนแบบนะ เฮ้ย ทุกคนเสียงมาจากเนี่ย ยาย ใช่ยายไหมครับ ยาย เฮ้ย ยาย ยายครับ มารู้พี่ ยาย ยายใช่ยายถุงดำไหม ยายมานานยัง ผมตามหาตัวยายแทบแย่ทุกคน ยายมาอยู่ตรงโคนหินทุกคน เมื่อกี้ผมอยู่ด้านล่างทุกคนมองไม่เห็น มีก้อนหินก้อนนี้บังทุกคนนะ ไม่สามารถมองได้ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านอีกครั้งนะครับผม วันนี้ผมเข้ามาตามหาตัวคุณยายอีกครั้งทุกคน เพราะว่ารอบที่แล้วที่ผมไปตามหายายเนี่ย เราไม่เจอยายทุกคนนะ ผมไม่เจอยายเพราะว่าคุณยายอ่ะเดินหนีออกมาจากที่ไอ้หมอผีสมิงเนี่ย แล้วก็ผมก็ตามหาอีกทีคือไม่เจอเลยเพราะว่ายายเดินไวมาก อาจจะเพราะกลัวด้วย แล้วก็ตกใจที่ไอ้หมอผีสมิงเนี่ยมันไล่ตาม โชคดีมากๆที่ผมไปดักตัวมันไว้ทุกคนนะ ไปล่อมันให้มันอยู่กับผม ให้มันสู้กับผม แล้วก็ให้คุณยายหนีไปไกลที่สุดเลย ผมก็ยื้อเวลามันได้เยอะจริงๆทุกคนนะ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะเข้าไปตามหาคุณยายอีกครั้ง ซึ่งผมไม่รู้ว่าคุณยายเนี่ยไปไหนไกลหรือยัง หรือว่ากลับไปที่เพิงหินหรือเปล่า ซึ่งผมมาตอนนี้คือผมมาทางที่จะมาที่เพิงหินทุกคนนะที่คุณยายอยู่ คุณยายคงจะหมดแรงน่าดูเพราะว่าที่ออกมาจากไอ้หมอผีสมิงได้ก็เพราะว่าผมเข้าไปขวางไว้ทุกคนมันก็ไปทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างอ่ะกับคุณยายทุกคน น่าจะไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วทุกคนนะ เพราะว่ามันให้ยายอดอาหารเหมือนทรมานยายอีกทีทุกคนนะ ก็คือถ้าผมเจอยายตอนนี้ผมจะไปส่งยายหรือไม่ก็จะปลอบยายจะคุยกับยายดีๆให้ยายอยู่กับผม จะหาอะไรให้ยายกินทุกคนนะเพราะว่าคงจะหิวน่าดูเลยโอเคชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปดีกว่าไปพี่ๆเดี๋ยวไปเดินหาตัวคุณยาย ซึ่งไม่รู้ว่าแกเนี่ยไปไหนไกลหรือเปล่าคุณยาย ยายครับ ยาย ยาย คุณยายอยู่ไหน คุณยาย ยาย ผมมารับยาย ออกมาไม่ต้องกลัว พกอาวุธทุกคน พกมีด พกหนังสติ๊กเพื่อป้องกันตัวเองนะ ไม่รู้ว่าไอ้หมอผีสมิงเนี่ยจะตามมาเมื่อไหร่ แต่ผมก็ไม่ค่อยกลัวทุกคนนะ เพราะว่าตอนเนี้ยอาคมที่มันมีอยู่น้อยลงมาก แทบจะไม่มีอาคมเลย แรงมันก็จะไม่ค่อยมี เพราะมันใช้ของ ใช้อาคมในการต่อสู้ <coughs> กับศัตรู คุณยายครับ คุณยาย ยายอยู่ไหน ออกมา ผมมารับตัวยายไปอยู่กับผมไหม เดี๋ยวผมหาอะไรให้กินครับ ยาย เฮ้ย ลมอะไรวะ ทุกคน จะลมแปลกๆ อะไรสักอย่างนะ ยาย ทำไมลมพัดแรงจังวะ มันเป็นต้นมะกอก มะกอกป่า คุณยาย ออกมา ผมมารับยาย ผมมาช่วยยาย พี่ๆ ทำไมลมพัดแรงจังอะ ขอให้ยายปลอดภัยเถอะ อย่าให้เป็นอะไรเกิดกับยายเถอะ อย่าให้ยายเป็นอันตรายอะไรเลยครับผม สาธุ สาธุ ยาย ป่าไผ่ก็แห้งแล้งมากๆ เลย ผมกลัวมาก กลัวยายจะหิวน้ำ ยายครับ ยาย ยายอยู่แถวนี้ไหม ออกมา ผมมาช่วยยายแล้ว ยายครับ ทุกคนครับที่ผมมาคนเดียวได้เพราะว่า ผมต้องมาจริงๆเพราะ ใหญ่ไม่สบายนะทุกคนนะ คุณยาย ออกมาครับผมมาช่วยยายแล้ว เฮ้ย มันเป็นทางเดินทุกคนนะ ทางเดินเหมือน มีการสัญจร ตรงนี้ เดินไปเพื่อเป็นรอยตีนยาย ยาย ยายครับ ยายไปไหนเนี่ย วันนี้ผมต้องหาตัวยายให้เจอนะทุกคนถ้าผมไม่เจอยายยายแย่แน่ๆถ้าอยู่ในป่า แล้ว ขาดน้ำขาดอาหารเนี่ยยายคงไม่รอดทุกคนนะ คุณยาย อยู่ไหนครับคุณยาย ยายครับ คน ภาวนานะ ภาวนาให้ผมเจอยายทุกคนนะ ผมอยู่บนยอดเขาเนี่ย ให้ผมเจอยายไวๆทุกคนนะ ผมเป็นห่วงยายมากๆตอนนี้ <coughs> รกมาก เฮ้ย ทำไมเหมือนที่เดิมเลยอะทุกคน ผมเดินวนกลับมามันอยู่ที่เดิมเลยอะ ดูดิ พี่ๆจำได้ไหม เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ที่เดิมนี่ เอ้า ทุกคน ป่าอะไรวะเนี่ย อยู่ๆเดินวนกลับมาที่เดิมเฉยเลย ป่าอาถรรพ์บอกว่าวะ คุณยาย คุณยายครับ นี่เป็นห้องน้ำเก่า เดี๋ยวนะ อะไรครับเนี่ย เจอเหมือนที่พักเก่าของใครสักคนนะ ที่พี่ๆดู มันทำเป็นแบบว่ามุงหลังคาไว้ แล้วมีขวดน้ำด้วย ที่นายพรานเหรอ ที่นายพรานหรือเปล่า เฮ้ย ใช่ปะ เนี่ย พี่ๆ เหมือนที่พักเลยอะ ดูดิ เป็นที่พักยายหรือเปล่า ทุกคน ใครมาแอบทำไว้อะ นายพรานหรือว่าพวกที่ของไอ้หมอผีสมิงหรือเปล่า โอ้ แต่วันนี้ผมเริ่มใจคอไม่ดีแล้ว เจอที่พักแบบเนี้ย ยาย ยายครับ คุณยายแกไปไหนวะ เจอที่พักเก่าใครไม่รู้อะ ไป เดี๋ยวผมขอปิดโทรศัพท์แป๊บหนึ่งแล้วก็จะตามหายายต่อทุกคนนะ เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูอีกทีทุกคนนะ พี่ ผมได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงคนหนึ่ง มีเสียงเหมือนแบบนะ เมื่อกี้มีเสียงก็หายไป ก็เริ่มมีเสียงอีกแล้ว ตรงไหนอะ ได้ยินไหมทุกคนฟัง เสียงชัดมาก เฮ้ย ยาย ยายอยู่ไหน เฮ้ย ทุกคน เสียงมาจากเนี่ย ยาย ใช่ยายไหมครับ ยาย เฮ้ย ยาย ยายครับ มารู้พี่ๆ ยาย ยาย ใช่ยายถุงดำไหม ยายมานานยัง ผมตามหาตัวยายแทบแย่ทุกคน ยายมาอยู่ตรงโขดหินทุกคน เมื่อกี้ผมอยู่ด้านล่างทุกคน มองไม่เห็น มีก้อนหินก้อนนี้บังทุกคนนะ ไม่สามารถมองได้ ยายอยู่ใต้โขดหินเลยอะ ดูดิ ยายครับ มองกล้องนะ ยาย ยายกินอะไรบ้างยังครับ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ผมมาช่วยยายครับ ยายผมมาช่วยยาย ยาย ยาย ผมไม่ทำอะไร ผมไม่ทำอะไรยาย ผมมาช่วยยาย ยาย กินอะไรบ้างยังครับ ทำไมยายไม่หลบเนี่ย ยายไม่กลับไปที่เพิงหินเหรอ ให้ผมพากลับไปไหม ทุกคน ยายกลัว ทุกคน ออกจะหลอนนะทุกคนนะ ยายกลับไปที่เพิงหินไหม เดี๋ยวผมไปส่ง เดี๋ยวผมหาข้าวหาน้ำให้กินด้วยไป ยาย ยาย ผมไม่ทำอะไรยาย ผมไม่ทำอะไรยาย เดี๋ยวผมไปส่งยายครับ ทุกคน ยายตกใจ ยายกลัวนะ ยายไม่ต้องกลัว ยายไม่ต้องกลัว เดี๋ยวผมไปส่งยายครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะปลอบยาย ค่อยๆปลอบ แล้วก็ให้ยายกลับไปกับผม เดี๋ยวผมจะหาข้าวหาน้ำให้เขากินนะ ยาย ผมไม่ทำร้ายยาย ผมมาช่วยยาย กลับไปกับผมไหม เดี๋ยวผมจะไปหาข้าวหาน้ำให้กิน เดี๋ยวยายจะอดอาหารตายนะ ไปกับผมดิ ไปยายไป ไปยายไป ยายกลัวสมิงใช่ไหม หมอผีสมิงใช่ไหม ผมจัดการไปแล้วยาย มันไม่มีของแล้ว ไม่ต้องกลัวแล้ว ของมันเสื่อมแล้ว ผมเอาผ้าถุงครอบหัวไปแล้ว นะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ไป ลูกยายอยู่กับผมเนี่ย ผมดูแลลูกยายอยู่ ยายอยากได้บ้านใหม่ไหม อยากได้ที่ใหม่ไหม เดี๋ยวผมทำที่ใหม่ให้ เอาไหมครับ เอาไหมทุกคน ยายอยากได้ที่ใหม่นะ ยายไปดูกับผมไหม เดี๋ยวผมพาไปดู เอาไหม ไปไหม เนี่ยตรงเนี้ยมันมีที่พักอยู่ เดี๋ยวผมจะทำให้ใหม่ ให้ยายใหม่นะ เอาไหม ตรงเนี้ยผมว่าปลอดภัย เพราะว่าเป็นที่ไม่ที่เดิมอะ ที่เดิมอะยายจะโดนไอ้หมอผีสมิงไปตามได้ทุกคน แต่ที่ใหม่เนี่ยผมว่าไม่น่าจะมาได้แหละ เพราะตอนเนี้ยมันไม่มีวิชาอาคมหรือว่าของอะไรแล้ว ถ้ายายไม่ไปกับผมอะ ผมจะหาที่พักใหม่ให้ยายที่นี่ทุกคนนะ ยายไปกับผมไป ดูที่ใหม่ไป ดูที่ใหม่ไป ผมจะพายายไปดูที่ใหม่นะทุกคนนะ ยายจะได้มีที่อยู่ เพราะว่ายังยายยังไม่ไปกับผมเนี่ย ยายไป เดี๋ยวผมพายายไปอยู่ที่ใหม่ไป นี่ เฮ้ย ยายไป เนี่ย ยายเดินไปทางนี้เลยยาย มา เดินตามผมมานะ มา ทุกคน ยายแกจะมาผมนะ ผมพาแกมาอยู่ที่ใหม่ ตรงเนี้ยน่าจะปลอดภัย แล้วก็ที่ตรงนี้อาจจะทำไปตั้งนานแล้วก็ได้ แต่ว่าอาจจะเป็นพวกนายพรานเข้ามาล่าสัตว์แล้วทำทิ้งไว้ ตรงนี้แหละมันน่าจะเหมาะสม ยาย มา นี่ยาย ยายชอบไหมตรงเนี้ย เดี๋ยวผมมาทำหลังคาให้ยายเอาไหม เอาไหมครับ เนี่ยชอบไหม คนยายชอบนะ ชอบไหมครับ เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำที่ใหม่ให้ยายนะ เดี๋ยวทำความสะอาดให้ยายแล้วก็ให้ยายพักที่นี่นะ โอเคไหมยาย ตรงนี้โอเคไหม เดี๋ยวผมทำหลังคาให้ยายนะ โอเคเปล่า แล้วจะเอาที่นุ่งที่นอนมาให้ยายนะ ถ้ายายไม่ไปกับผมอะ อย่างน้อยก็ช่วยเขาอีกหนึ่งช่องทางทุกคนนะ ผมไม่รู้จะช่วยยังไงทุกคน ยายไม่ยอมไปกับผมอะ เดี๋ยวผมขอ ยายครับ เดี๋ยวผมจะทำหลังคาให้ยาย แล้วก็ยายก็พักอาศัยที่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปเอาน้ำเอาขนมมาให้ยายนะ แล้วก็จะเอาพวกของกินมาให้ยายนะ ข้างหน้าเนี่ยเป็นป่ารกทึบ แล้วเป็นร่องน้ำทุกคนนะ โอเค ผมว่าตรงเนี้ยน่าจะปลอดภัยกับยายทุกคนนะ เพราะว่าพื้นที่นี้ไม่น่าจะมีพวกไอ้หมอผีสมิงมาตามนะ ตอนนี้มันไม่ค่อยน่ากลัวนะทุกคนนะ ยาย เดี๋ยวผมกลับไปหาของกินให้ยายนะครับ ยายอยู่นี่นะ อย่าไปไหนนะ ยายจะไป ไม่ไปไหนใช่ไหม ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวยาย มันไม่มาแล้ว มันเจ็บหนักแล้ว ไอ้หมอผีสมิงอะนะ ยายปลอดภัยแล้วครับผม ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวผมทำหลังคาให้ยายทุกคนนะ น่าปลอดภัยกว่าที่เดิม ที่เดิมนี่เป็นที่หมอผีสมิงมันจำที่ยายจะอยู่ได้แล้วทุกคนนะ ถ้ายายอยู่คนเดียวมันสามารถไปรับไปเอาตัวยายได้ง่ายๆเลย ผมจะพายายไปอยู่บ้านแต่ยายไม่ไปทุกคนนะ ไปอยู่กระต๊อบที่ผมสร้างไว้ โอเคพี่ๆ เดี๋ยวผมจะไปซื้อของกินให้ยายก่อนทุกคนนะ ผมเป็นห่วงยาย กลัวยายจะอดอาหารหิวอาหารตาย ยายรอนี่นะ โอเคไหม อย่าไปไหนนะ ยายดื้อนะ ยายดื้อผมจะไม่ดูแลยายนะ โอเคไหม โอเค เดี๋ยวผมมานะครับยาย อะไรนะยาย หิวข้าว โอเคยาย เดี๋ยวผมจะรีบไปเอาข้าว เอาน้ำให้ยายกินนะทุกคนนะ ยายบอกยายหิวข้าวทุกคน โอเค ยายรอก่อนนะ เดี๋ยวผมขอจบคลิปก่อนทุกคนนะ จะรีบออกไปหาของกินให้ยาย เพราะว่ายายหิวมากแล้ว ไป